สวัสดีค่ะ โครงการ Jump for Heart Virtual Game 2021 ค่ะ โครงการที่จัดโดย โครงการกระโดดเชือกทางเลือกเยาวชนพ้นโรคหัวใจ ภายใต้มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมกีฬาจัมป์โรปไทยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการตัดสินและรางวัลที่จะได้รับกันค่ะ และเกณฑ์การตัดสินนะคะ เราจะใช้ทั้งประเภทการอิงกลุ่มและอิงเกณฑ์ค่ะ อย่างเช่นนะคะ คนที่ได้คะแนนเกิน 80 คะแนนขึ้นไป ในการแข่งขันประเภท Single Rope Speed Sprint 30 วินาที จะได้รับเหรียญทองทุกคนค่ะ และคนที่ได้คะแนนอยู่ระหว่าง 70 ถึง 79 คะแนน จะได้รับเหรียญเงินค่ะ และคะแนนอยู่ระหว่าง 60 ถึง 69 คะแนน จะได้รับเหรียญทองแดงค่ะ และในปีนี้นะคะ นอกจากคะแนนนะคะที่เราทำได้เพื่อพิจารณาเหรียญรางวัลทองเงินและทองแดงแล้วนะคะ เรายังมีคะแนนที่เรียกว่าคะแนน Popular Vote ด้วยค่ะ โดยทุกๆคนนะคะสามารถโพสต์คลิปการกระโดดของตัวเองนะคะ ตามวันและเวลาที่กำหนดในคู่มือนี้นะคะ ในกลุ่ม Jump Rope มาราธอนเพื่อที่จะแชร์คลิปการโดดของตัวเอง และทุกๆยอดไลค์1ยอดนะคะ จะได้ 1 คะแนน ทุกๆการแชร์ 1 ครั้งนะคะ จะได้รับ 2 คะแนนค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ได้รับคะแนนสูงสุด จะได้รับโล่รางวัลพิเศษไปเลยค่ะ ในแต่ละประเภทค่ะ ปีนี้นะคะพิเศษสุดๆกว่าทุกๆปีค่ะ นอกจากเราจะมีเหรียญรางวัลและโล่รางวัล Popular Vote แล้วใช่ไหมคะ เรายังมีโล่รางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับในรุ่น School Games นะคะ ทีมที่ส่งผู้เข้าแข่งขันมากที่สุดจะได้รับโล่รางวัล 1 รางวัลค่ะ และทีมไหนนะคะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในแต่ละประเภทการแข่งขัน จะได้รับโล่รางวัลอีก 4 รางวัลด้วยกันค่ะ และสำหรับรุ่น Open Tournament นะคะ นักกีฬาท่านใดนะคะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในแต่ละประเภทการแข่งขัน ก็จะได้รับโล่รางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเกณฑ์การตัดสินและรางวัลที่จะได้รับกันแล้ว อย่าช้าค่ะ กดสแกน QR code ด้านข้างนะคะ แล้วก็มาสมัครเข้าร่วมโครงการ Jump for Heart Virtual Game 2021 กับเรากันเลยค่ะ